ก้านกล้วย
ครับผม
ซื่อสัตย์เป็นธรรมรับผิดชอบพอเพียงจิตสาธารณะ
โตไปไม่โกงโตไปเราจะไม่โกง
เย้
ตอนบ้านบนต้นไม้
อ่าแล้วแล้วใครไปถึงก่อนชนะ
ไปเลยฉันด้วย
ถอยไปเจ้าอ้วน
อย่ามาเกะกะขวางทางเซ่
เฮ้ยพวกเราอยู่ข้างล่างเด้
โอ้ยงุ่มง่ามจังเลย
เฮ้ยปีนี้จะขึ้นมาถึงไหมเนี่ย ไปเล่นที่อื่นไปบนเนี่ยไม่มีที่สำหรับนายหรอก
พูดอย่างนี้ได้ยังไงก้านกล้วยมีสิทธิ์เหมือนคนอื่นทุกคนนะ
เฮ้ออ้วนอย่างนี้นะมีสิทธิ์
คอยดูก็แล้วกันเฮ้ย แบบนี้นะ ได้ได้ได้ หนึ่งสองสาม
วิวข้างบนนี่สวยจริงๆขอบคุณนะถ้าไม่ได้พวกเราฉันคงไม่มีโอกาสขึ้นมาถึงที่นี่
ไม่หรอกก้านกล้วยทุกคนควรมีสิทธิ์ขึ้นมาดูวิวบนนี้ได้เหมือนกันนั่นแหละจริงมะ
จริงครับ
เป็นธรรม
ต่อไปเราจะไม่โกง
เราไม่ควรดูถูกหรือตัดโอกาสของคนอื่นต้องให้โอกาสทุกคนในการใช้สิทธิ์ของเขานะคะ